รีโวนะครับไฟเครื่องโชว์ นะครับ ในข้อมูลนี้บอกว่าอะไรเนี่ย เครื่องยนต์ ทำงาน ผิดปกติกำลังเครื่องยนต์ลดลง กรุณาติดต่อศูนย์บริการนะครับคันนี้มากับไฟโชว์ ก็วิ่งไม่ออกนะครับ นี่นะครับ ไฟเครื่องโชว์นะครับ ตอนนี้เราก็จะสแกนดูนะครับว่าเกิดจากอะไร หลังจากเราสแกนดูขึ้นโค้ด P1271 นะครับ วงจรแรงดันน้ำมัน นะครับหัวฉีด นะครับ แปลคร่าวๆนะ ผมภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็ ไม่เก่งนะครับ เดาเอา วงจรแรงดันน้ำมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปไล่ดูในโค้ด ใน Google เขาบอกโค้ดยอดนิยมนะครับอันนี้ ปัญหาเกิดได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าครั้นี้เราจะมาวิเคราะห์ดูว่า โค้ด1271เกิดจากอะไรนะครับ น่าจะเป็นวงจรหัวฉีดขาดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูก่อนนะครับ โดยเครื่องสแกน UCS นะครับ รุ่นอีล่า
หลังจากเราถอด ฝาครอบมาดูนะครับมาดูตรวจดูปรากฏว่า หัวเสร็จ นี่ครับมีรอยบางกีมา คล้ายเคยขาดมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาดู ปลั๊ก เซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับถอดก่อน นี่ครับ ปัญหาเกิดตรงเนี้ย สายไฟขาด นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับขาด เดี๋ยวขึ้นโค้ดนี้นะครับ ก็ง่ายหน่อยเจอโค้ดอย่างนี้ก็ แล้วตรวจพบเจอปัญหาก็โอเคง่ายหน่อย แต่ไปขาดเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้จะเข้าเซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับ เนี่ย เส้นท้ายรางตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะทำการต่อสายไฟใหม่นะครับ โค้ดยอดนิยมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขครับผม
ครับหลังจากเรา ทำการต่อสายไฟเสร็จนะครับต่อไปเราก็อยู่ในขั้นตอนเคลียร์โค้ดนะครับ ดูที่ว่าโค้ดจะออกไหมนะครับ โอเค ลองครับได้ดูซ้ำอีกทีดิ โค้ดเลย no code นะครับ โอเค นี่เราก็จะทำการติดเครื่องดูนะครับผม เราก็จะติดเครื่องดูนะครับ ว่าไฟที่โชว์จะหายไหม อ้าวจบ นะครับ อันนี้ก็พร้อมส่งงานนะครับ เร่งดู เตือนหน้าจอก็ไม่มีหายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เร่งเลื่อนดี นะครับอันนี้ก็พร้อมส่งงานนะครับ ทำงานแก้ปัญหาไฟเครื่องโชว์นะครับ คนนี้เป็นได้หลายตัวนะครับแต่ครั้นี้เราโชคดีหน่อย ที่เจอต้นสายปลายเหตุง่ายนะครับก็ทำให้เราวิเคราะห์ปัญหารถ ได้ไวขึ้นจบงานได้ไวขึ้นนะครับพร้อมที่จะส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ